มาถึงดอก Chamomile ค่ะ เป็นดอกไม้แห่งความสดใส ความรู้สึกดีและความสนุกสนานค่ะ และยังสื่อถึงความเรียบง่าย ความอ่อนโยน และความเปราะบางที่เข้มแข็ง อยากให้ทุกคนลองจินตนาการถึงดอก Chamomile นะคะ รูปร่างของ Chamomile เหมือนกับดวงอาทิตย์ขนาดเล็ก ที่กำลังเติบโตและเบ่งบานบนเนินเขา ดอก Chamomile เหล่านี้ได้ทักทายกับคุณที่กำลังเดินผ่านอย่างเบิกบาน เต็มไปด้วยพลังบวก และความมุ่งมั่น ตั้งใจ ราวกับมีแสงสว่างจากดวงอาทิตย์เล็กๆ นับล้านกำลังส่องแสงมาที่คุณ แล้วพูดกับคุณว่า Shine like the whole universe is yours. จงส่องแสงให้เหมือนกับทั้งจักรวาลเป็นของคุณ นอกจากนั้นค่ะ ดอก Chamomile ก็ยังเป็นดอกไม้แห่งการฮีลใจ Chamomile ที่ดูเหมือนอ่อนแอเปราะบาง ยังคงยืนหยัดและเบ่งบานได้ ท่ามกลางแดดที่ร้อนเผาและพายุฝนฟ้าคะนอง อีกประโยคนึงก็คือ Every storm in your life is followed by a rainbow. ทุกๆพายุในชีวิตของคุณ จะตามมาด้วยสายรุ้งที่งดงามเสมอ เหมือนกับที่เราได้ยินบ่อยๆว่า ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอนั่นเองค่ะ และในหน้าสุดท้ายนะคะ อยากให้เป็นข้อความที่ส่งจากคุณไปถึงตัวคุณค่ะ ทุกคนมีเวลาของตัวเอง คำพูดนี้จริงเสมอ ถึงเชื่อในประโยคที่ว่า Take your time ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องกดดันตัวเองมาก แค่นี้ก็เก่งมากแล้ว บางทีที่อะไรๆมันอาจจะแย่ ก็เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาของเธอ เธอควรจะมีความสุขเยอะๆ ยิ้มเยอะๆ enjoy กับชีวิตของเธอด้วย มันต้องมีวันของเธอแน่ๆ ถ้าเธอไม่ยอมแพ้มันไปซะก่อน สู้ด้วยกันก่อนนะคนเก่ง อยู่กับ Talkgether ก่อนนะ อยู่ด้วยกันก่อนนะคะ